สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป้จะมาเล่าเรื่องธรรมะดีๆให้ฟังกันนะคะ ตอนนี้เรานั่งกันสบายๆ หายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วไปฟังเรื่องราวธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยกันค่ะ ใน อี พี ที่สามนี้เป็นเรื่องของใจที่ฝึกดีแล้ว จะพาเราผ่านความกลัวทั้งปวงไปได้ อ้างอิงจากคำสอนของท่านหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี จากหนังสือปฏิปทาของพระธุดงคกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ถ้าเรามองลึกเข้าไปในชีวิตของคนเรา จะพบอย่างหนึ่งที่เหมือนกันหมดคือ ไม่มีใครเห็นอะไรได้ทั้งหมดในคราวเดียว แม้แต่จะรู้ใจตัวเองยังต้องใช้เวลา สังเกต ค่อยๆเห็นทีละชั้น เหมือนเดินเข้าไปในป่าที่มืด ต้องค่อยๆปรับสายตา จนเริ่มเห็นเส้นทาง หลวงตาท่านเล่าว่า คนเราเวลาเข้าไปอยู่ในป่า ทำภาวนาใหม่ๆนั้น จิตใจมันจะฟุ้งง่าย เหมือนลิงถูกปล่อยเชือก ยิ่งเงียบ ยิ่งไม่ได้ยินเสียงคน จิตก็ยิ่งดื้อ ยิ่งวิ่งหาเรื่องให้คิด แต่ทั้งหมดนั้นเป็นธรรมชาติของจิตที่ยังไม่เคยฝึก พระกรรมฐานต้องเผชิญความกลัวจริงๆ ไม่ใช่แค่คิดเอา หลวงตาบอกว่า พระกรรมฐานมักไปอยู่ในป่าลึก ในเขา ในถ้ำ เพราะความเงียบและความเปลี่ยว มันเป็นเหมือนกระจกเงา สะท้อนความจริงของใจเราแบบไม่มีอะไรปิดบังได้ ใจที่ยังไม่เคยผ่านก็จะกลัวที่สุด กลัวเสียงหญ้า กลัวสัตว์ กลัวตาย กลัวความมืด กลัวการอยู่คนเดียว แต่หลวงตาบอกว่า ถ้าไม่ผ่านความกลัวนี้ จิตจะไม่มีวันเข้มแข็ง และจะไม่รู้จักธรรมะที่แท้จริงเลย เพราะความกลัวนี้เองคือโจทย์ใหญ่ ที่ทำให้เราต้องหยุดคิดฟุ้งซ่าน แล้วหันกลับมาพึ่งธรรมะจริงๆ ไม่ใช่แค่ท่อง ไม่ใช่แค่ฟัง แต่ต้องใช้มันในสนามจริง ความกลัวตอนกลางคืน คือครูที่สอนเราได้ดีกว่าตำรา ท่านเล่าว่า คืนไหนที่จิตมันฟุ้งมาก เสียงใบไม้หล่นเบาๆ ยังเหมือนเสียงเสือเดินมา แต่ถ้าใครฝึกได้ถูกต้อง จิตมันจะหันกลับมาอยู่กับลมหายใจ พุทโธ ได้โดยอัตโนมัติ ตอนนั้นเองความกลัวจะเปลี่ยนเป็นความรู้ตัวอย่างแรง เหมือนเราเห็นใจตัวเองแบบใกล้ที่สุดในชีวิต หลวงตาบอกว่า ความกลัวเป็นเครื่องทดสอบกำลังใจของพระกรรมฐาน และนี่เองคือเหตุผลว่า ทำไมครูบาอาจารย์สายวัดป่า ถึงให้ลูกศิษย์ไปเผชิญกลางป่า เพราะถ้าไม่เข้าป่า จะไม่มีทางรู้เลยว่า จิตเราจริงๆ เข้มแข็งแค่ไหน อยู่ในที่เปลี่ยว แต่ใจต้องมั่นคง หลวงตาอธิบายว่า ที่ป่าเงียบ ไม่ได้เงียบเพราะไม่มีเสียง แต่เงียบเพราะไม่มีสิ่งให้หลง จิตจึงมีโอกาสเห็นตัวเองตามจริง ท่านบอกว่า การภาวนาในป่า เหมือนกับถูกถอนสิ่งเกาะใจทีละชั้น ความคิดฟุ้งซ่าน ความกังวล ความกลัว ความติดสบาย จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าผู้ปฏิบัติยอมสู้ ไม่หนี ไม่ย้อนกลับไปหาที่สบายๆ จิตจะเริ่มมีพลังขึ้นภายใน เหมือนคนเดินมานานจนเริ่มชินเส้นทางในป่า ความเพียรคืออาวุธสำคัญ หลวงตาบอกว่า สิ่งที่ทำให้พระกรรมฐานผ่านความกลัวได้ คือสติ ความเพียร และความอดทน ไม่ใช่ความรู้เยอะ ไม่ใช่ความคิดดี และไม่ใช่การท่องคำสอน เพราะเวลาความกลัวมันจี้ใจขึ้นมา ไม่มีอะไรช่วยได้เลย นอกจากใจที่ตั้งมั่น ท่านเล่าให้ฟังว่า พระหลายรูปที่ฝึกอยู่กับท่าน บางรูปกลัวจนทั้งคืนไม่ได้หลับ ต้องเดินจงกรมทั้งคืน แต่พอรุ่งเช้า ใจกลับแข็งใช้ได้ เหมือนเหล็กที่ถูกเผา ใจที่ผ่านความกลัวจะมีพลัง ใจที่สู้จะแข็งแรงกว่าคนที่ไม่เคยสู้เลย ใจที่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ จะกลายเป็นคนแพ้ง่ายในชีวิตจริง หลวงตาท่านสรุปชัดมากว่า ความกลัวที่เผชิญด้วยธรรมะจะกลายเป็นปัญญา แต่ความกลัวที่หนีจะกลายเป็นนิสัยอ่อนแอ ตอนจิตตั้งมั่นจะรู้สึกเหมือนเจอที่พึ่งภายใน ท่านเล่าว่าเมื่อจิตเริ่มสงบจริงๆในกลางป่า ความกลัวจะหายไปเหมือนเมฆจาง และจะเกิดความอุ่นใจอย่างลึก เหมือนรู้สึกว่ามีธรรมะอยู่ข้างใน ไม่ใช่เป็นคำสอน ไม่ใช่เป็นความคิด แต่เป็นพลังที่ช่วยให้ใจมั่นคงได้จริง และนี่คือสิ่งที่หลวงตาเรียกว่า ใจที่พึ่งได้ด้วยตัวเอง เป็นความมั่นคงแบบที่เงินทอง วิชาความรู้ หรือคนอื่นจะให้เราไม่ได้เลย ตอนนี้เป้จะสรุปให้ฟังนะคะว่า ใน อี พี ที่สามนี้ เราได้เรียนรู้อะไรจากหลวงตามหาบัวบ้าง หนึ่ง ความกลัวคือบททดสอบใหญ่ของพระป่า สอง จิตจะเผยความจริงออกมาเมื่ออยู่ในที่เงียบและเปลี่ยว สาม ความกลัวที่ฟังดูน่ากลัวที่สุด กลายเป็นครูที่ดีที่สุด สี่ ถ้าผู้ปฏิบัติยืนหยัดไม่วิ่งหนี ใจจะค่อยๆแข็งแรง ห้า ความเพียร สติ และความอดทน คืออาวุธสำคัญ หก เมื่อใจผ่านความกลัว จะเกิดพลังใหม่ ความมั่นคงใหม่ เจ็ด แล้วเราจะรู้ว่า ธรรมะอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ในตำรา ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ฟังจนจบ ถ้าชอบช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ สุดท้ายขออำนาจคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองเพื่อนๆทุกๆคน ให้พบแสงธรรมในใจ พบธรรมะในใจ แล้วเจอกันตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ